วิธีมีเงินเหลืออย่างแน่นอนก็คือ อย่าใช้ของรุ่นใหม่สด แต่ให้ลดรุ่นมา 1 หรือ 2 รุ่น เช่น สมมุติว่าเราอยากได้ iPhone รุ่นใหม่สดนะฮะใหม่ล่าสุดเนี่ยมันจะราคาสมมติว่า 5-6 หมื่น ให้ลดลงมา 2 รุ่น 1 รุ่นหรือ 2 รุ่น ประสิทธิภาพจะไม่ต่างกันมากนะพี่น้องครับ มันจะไม่ต่างกันมาก แต่ราคาต่างกันประมาณ 40-50% นี่คือคุณมีเงินเหลือแน่นอน และคุณยังได้แบบใช้รุ่นที่ใหม่กว่ารุ่นที่เราเคยใช้อยู่ รถก็เหมือนกัน มือถือก็เหมือนกัน อะไรต่างๆที่มันออกมาใหม่เรื่อยๆ แล้วเราจำเป็นต้องใช้หรืออยากได้เนี่ย แล้วทำยังไงเราจะมีเงินเหลือแน่นอน ก็คือแทนที่เราจะเอาแบบรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ iPhone ใหม่ล่าสุด แล้วก็ลดลงมาถอยลงมา 1 รุ่น คุณก็จะ save ได้ประมาณสัก 20-30% ถอยลงมา 2 รุ่น คุณจะ save ได้ครึ่งหนึ่งเลย นี่ครับ ถอย 2 รุ่นเนี่ย ประสิทธิภาพมันจะไม่แตกต่างเลยนะ มันจะห่างกันนิดๆหน่อยๆ แต่ก็รูปถ่ายดังนั้นอย่างนี้มันคือไม่ต้องไปซีเรียส แต่คุณได้สิ่งที่คุณต้องการ แต่เงินของคุณเหลือมากขึ้นอย่างแน่นอน รถยนต์ก็เหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ ลองใช้หลักการนี้ไปใช้ดู รับรองพี่น้องมีเงินเหลือแน่นอนครับ